เรียกว่าตอนนี้ใครที่เล่น TikTok หรือว่าทางโซเชียลนะคะ เราก็จะเคยได้ยินเพลงจังหวะสนุกสนุกจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จมน้ำจิ้มแล้วก็จมน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจิ้มมันก็จมน้ำจิ้มมันคืออะไร
เออ ซึ่งหลายคนก็แปลกใจนี่คือเพลงอะไร ฟังแล้วมันติดหูซะเหลือเกินนะคะ มันหลอนอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วล่าสุดนี่เราไปเจอเจ้าของเพลงเนี่ย บางซาบังฮาซัน
นางมาเวิร์กพอยต์วันนั้นมาค่ะอ่านข่าวนางเจอ
เราก็เลยแบบอยากจะรู้ที่มาที่ไปของเพลงนี้เป็นยังไงดังแค่ไหนดูคุณกวางเต้นอยู่กับเขาเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันค่ะเชิญค่ะ
อ่า
<laughs>
จิ้มน้ำจุ่มอะ อาจิ้มน้ำจุ่มอะ อาจิ้มน้ำจุ่มอะ อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่ม
ตอนแรกอ่ะผมก็เอาสินค้าจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมาโปรโมทให้พี่น้องทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรียกว่าเกอโปะแต่บ้านผมจะเรียกว่าซามารอแดงเนาะ
ค่ะ อืม อืม
เสร็จแล้วพอผมออกมาโชว์คนไม่รู้จักคนก็บอกมันคืออะไรครับบ้าง
อืม อา
มันก็เลยกลายเป็นมันคืออะไร
มันคืออะไร
เออเรียกว่าอะไรก็เลยร้องเป็นเพลงครับเพราะเราเล่นเล่นสนุกสนุกแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
เรียกว่าอะไร
อืม อ้อ
แล้วก็ผมก็เคยฟังสมัยก่อนมันจะมีวิทยุตอนสมัยเด็กๆนะครับเขาจะโฆษณาไปกินห้อยเคร่งเตริมเล่ปากบาร่าครับไปจิ้มน้ำจุ้มแล้วก็มันเข้ามาในหัวพอดี
ค่ะ เออ
ผมก็เลยเฮ้ยถือถือไอเนี้ยมันคืออะไรเอ้ยจิ้มจิ้มจิ้มน้ำจุ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มโอ้ยคนตีกลองมันก็เข้าจังหวะพอดี
เออ อ๋อ
ก็กลายเป็นจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมันเลยรู้สึกติดตัวเองก่อนเดินเดินอยู่จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เออ <chuckles> หลอน
โอ้ผมว่าหลอนเองละหลังนั้นก็มีคนเริ่มแคปละเริ่มแคปหน้าจอไปแล้วมันเป็นแบบแสนหัวใจหลายล้านวิวเลยเมื่อวานผมเดินทางมากรุงเทพก็มีวัยรุ่นน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับจะไปดูหนังกันแล้วเขาอยู่บนรถกระบะคันหนึ่งแล้วเขาก็เดินลงมาทำท่าเข้มเดินมาเป็นทีมเลยบังจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาเบงแม้แต่เข้ามาที่รปภที่ฮะบังไปไหนมันไปที่ไหนอะไรเนี่ยคือทุกคนเล่นแบบนี้มาแล้ว
อา เออ เออ เออซิงเกิล สอง มันจะมีไหม?
ซิงเกิลสองก็กำลังแต่งอยู่ฮะเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดอุดตันโรคเกาต์ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกปวดกระดูกท้องผูกเอาหอบอืดมือชาเท้าชาเนี่ยเดี๋ยวอยากจะเป็น step เลย แต่ว่าอย.อย่ามาหาผมนะเดี๋ยวหาว่าขายยาอีกนะฮะ
เออเขาเก่งเนาะเธอเธอลองจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมันคืออะไร มันตัวอะไร มันตัวอะไร
เอ
มันเป็นยังไง
อ ก็ได้เนาะเออ
ไม่แต่ว่าอันนี้เห็นง่ายๆเลยนะแม่เข้าใจป่ะเราอะสมัยเนี้ยมันไม่ต้องมาอยากเป็นดาวรุ่งดาราเราเป็นได้กับทุกคนแล้วแบบ
อืม อืม
ขายของขายอะไรอะแค่ใส่อะไรให้มันคนมาติดหูติดอะไรให้มันสนุกสนานแค่นั้นอะติดแล้วก็คือเป็นไวรัลเลยอะ
เออ เออสนุกเลยแหละ
แล้วพอเป็นไวรัลปุ๊บคนก็ไปสนใจที่ว่าสามารองเยงมันคืออะไรก็อยากจะเอฟอยากจะอะไร
เออเลิศ
ปิงปองมีไหมซิงเกิล
จากการแรดำ ตอนนี้มันขาวจากการแรดำซื้อครีมฉันไหม
เออ
หยุด แล้วไปไลฟ์กับแอนนา
เออ